เราจะเห็นว่าหลายๆพื้นที่มีฝุ่น PM สองจุดห้า ปกคลุมอยู่ในพื้นที่นะคะหลายคนอาจจะไม่ได้คำนึงถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับสุขภาพร่างกายวันนี้เราจะได้มาบอก
อืม ค่ะ อืม
รวมถึงคำแนะนำในการป้องกันตนเองจากฝุ่น PM สองจุดห้า ค่ะจากแพทย์หญิงภัทธิดาแก้วทวีกุมารแพทย์โรคระบบทางเดินหายใจโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ตอนนี้อยู่ในสายกับพี่รับกาบเท้าเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณหมอคะก่อนอื่นสาเหตุที่ทำให้เกิดฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรคะ
ค่ะก็ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันเป็นฝุ่นละอองขนาดเล็กๆนะคะ ที่เกิดได้จากหลายสาเหตุ
ค่ะ
เกิดได้ทั้งจากในบ้านแล้วก็นอกบ้านนะคะ นอกบ้านเนี่ยที่เราจะรู้กันชัดๆก็คือเช่นจากฝุ่นควันการจราจรเนาะหรือว่าเป็นจากการเผาในที่โล่งแจ้งนะคะ
ไปด้วย
ไม่ว่าจะเป็นเผาไร่ เผาป่า หรือว่าเป็นฝุ่นควันจากโรงงานอุตสาหกรรม ส่วนในบ้านเรานะคะ
ค่ะ
ก็สามารถสร้างฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะคะ เช่นจากจากการจุดธูปเนาะจุดเทียนนะคะ หรือว่าเป็นพวกเครื่องปรินเตอร์ เครื่องถ่ายเอกสารนะคะ พวกนี้ก็ก่อให้เกิดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ค่ะ
อ
อืมืทีนี้ถ้าพูดถึงความอันตรายของฝุ่น
ม
PM สองจุดห้าเนี่ยค่ะโดยเฉพาะกับกับประชาชนอย่างเราเนี่ยค่ะ
ค่ะค่ะก็ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเนื่องจากมันมันเล็กมากๆนะคะ
อาจจะ
คือน้อยกว่า สองจุดห้า ไมครอน คือถ้าเราเทียบให้เห็นภาพเนี่ย ก็คือเล็กกว่า
ค่ะ
หนึ่งในยี่สิบห้า ส่วนของเส้นผมเวลาเราหายใจืเข้าไปอะค่ะ
อ ม
มันจะไม่ถูกกรองด้วยขนจมูก มันจะลงไปสู่ทางเดินหายใจส่วนล่าง ลงไปสู่ถุงลมส่วนที่เล็กที่สุด แล้วก็มันแพร่เข้าสู่กระแสเลือดได้เลย ทีนี้เวลามันเข้าสู่กระแสเลือดอะค่ะ
อืม
มันก็จะเหมือนตัวอนุมูลอิสระตัวหนึ่งที่มันจะไหลไปตามทุกอวัยวะเราที่มันมีเลือดไปเลี้ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมองหัวใจเนาะ โดยเฉพาะอาการที่เห็นชัดที่สุดก็คืออาการทางระบบหายใจอะค่ะ
อ
คือ พีเอ็ม
อืม
สองจุดห้า
ืม
เนี่ยมันจะทำให้ทางเดินหายใจเราเนี่ยมีการอักเสบได้ ก็จะมีอาการตั้งแต่มีน้ำมูก แสบจมูก คัดจมูก แล้วก็มีไอ มีเสมหะ หรือบางคนคือกระตุ้นให้มีอาการหายใจหอบเหนื่อยได้เลยค่ะส่วนอาการ
อืม
อืม
ระบบอื่นนะคะ ก็คือเช่นเวลาเราสัมผัส พี เอ็ม เยอะๆเนี่ยเราจะเคืองตาแสบตาเนาะ หรือว่าผิวเราก็คืออาจจะแบบเป็นผดคันขึ้นมาหรือว่ามีผื่นแพ้ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ
อืม
การสัมผัส พี เอ็ม ในระยะเวลานานๆ แล้วก็ปริมาณเยอะๆเนี่ย มันเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งปอด แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดแล้วก็หัวใจด้วยค่ะ
อ
อืมื
มนี่คือไม่ใช่เฉพาะระบบทางเดินหายใจอย่างเดียวที่ส่งผลกระทบโดยตรงก็จะเห็นว่าอาจจะลามยาวไปถึงมะเร็งปอดหัวใจแล้วก็สมองด้วยทีนี้
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าพูดถึงกลุ่มเสี่ยงที่จะต้องระวังเลยล่ะคะจะต้องเป็นกลุ่มไหนบ้างคะคุณหมอ
ค่ะ จริงๆ คือถ้า พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมากๆ เนี่ย มันเกิดผลเสียได้กับทุกคนนะคะ แต่คนที่ถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบาง
ค่ะ
แล้วก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเนี่ย ก็จะมีสี่กลุ่มหลักๆด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกก็คือเป็นเด็กนะคะ
อืม
โดยเฉพาะเด็กเล็กเนาะ เพราะว่าเด็กเนี่ยเขาจะหายใจเร็วกว่าผู้ใหญ่
ค่ะ
แล้วก็เขามักจะวิ่งเล่นเนาะ
อืม
อยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง แล้วก็เขามักจะสวมหน้ากากอนามัยเนี่ยได้ไม่นาน หรือว่าสวมไม่ได้เลยเนาะ เหมือนผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะ
ทำให้เขามีโอกาสที่จะรับฝุ่นเนี่ยได้เยอะกว่า แล้วก็ที่สำคัญคือในช่วงวัยเด็กเนี่ยเป็นช่วงที่ปอด สมองกำลังพัฒนาการได้รับ พี เอ็มสองจุดห้า
อืม
เข้าไปตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยมันจะส่งผลต่อการพัฒนาการของสมอง แล้วก็ทำให้การพัฒนาของปอดเนี่ยมันเป็นไปอย่างไม่ปกติได้ค่ะ
อ
ส่วนกลุ่มที่สืองนะคะก็คือกลุ่มที่มีโรคประจำตัว
ม
โดยเฉพาะโรคภูมิแพ้ โรคหอบหืด
ค่ะ
ถุงลมอุดกั้นเรื้อรัง หรือว่าโรคหัวใจนะคะ การรับ พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปจะกระตุ้นให้มีการกำเริบของโรคพวกนี้ได้ค่ะ
อืม
กลุ่มที่สามก็คือหญิงตั้งครรภ์นะคะ
อืม
หญิงตั้งครรภ์นี้คือสำคัญมากๆ
ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดอายุครรภ์น้อยกว่าหกเดือนเนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า ที่รับเข้าไปอ่ะมันเราทราบว่ามันสามารถเข้าสู่กระแสเลือดได้เนาะ มันก็จะถูกส่งผ่านรกไปยังทารกได้
อืม
ทำให้การพัฒนาของสมองแล้วก็ร่างกายเนี่ยมันไม่ปกติ ทำให้น้ำหนักตัวน้อยนะคะได้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าสัมผัสตอนที่อายุครรภ์เยอะๆไปแล้ว เช่นเกินหก หกเดือนไปแล้วเนี่ยก็จะส่งผลกระตุ้นให้มันมีการคลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ
อื
อันนี้ก็เลยแบบสำคัญมากๆ
ม
สุดท้ายก็คือเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งเขามีความเปราะบางอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเกิดได้รับ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็จะจะกระตุ้นเนาะให้โรคประจำตัวเขากำเริบมากขึ้น หรือว่าทำให้การหายใจเนี่ยไม่ปกติได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะ ทีนี้ในกลุ่มเสี่ยงอย่างที่คุณหมอบอกสักครู่นี้มีทั้งเด็ก หญิงมีครรภ์ ผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้ป่วยที่เป็นโรคประจำตัวเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใน ใน ในกลุ่มนี้ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มไหนที่ควรจะต้องดูแลเป็นพิเศษคะ คนไหน
คือจริงๆจริงๆทุกคนก็คือควรจะต้องดูแลเป็นพิเศษเนาะ
อ่า
เพราะว่าเขาก็แบบมีความเปราะบางที่เอ่อไม่ไม่ต่างกันนะคะ
อืม
เอ่อหลักๆก็คือคนที่มีโรคประจำตัวเนาะ
อืม
คือจริงๆคือเด็กแล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวแล้วก็หญิงตั้งครรภ์เนี่ย
ค่ะ
อันนี้ถือเป็นกลุ่มเปราะบางทั้งสามกลุ่มที่ต้องดูแลเป็นพิเศษอะนะคะอืม
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่ เพราะว่ากลุ่มหญิงตั้งครรภ์นี่คือไม่ใช่เฉพาะตัวเองที่จะต้องเฝ้าระวัง
อืม แม่
ยังต้องเฝ้าระวังไปถึงลูกในท้อง
ใช่เพราะว่ามันสามารถส่งไปถึงเด็กในท้องได้ด้วยค่ะ
ใช่
ใช่ซึ่งอย่างที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่
อืม
ถ้าเกิดอายุครรภ์น้อย ๆ เนี่ย ก็จะส่งผลกระทบอีกรูปแบบหนึ่งผ่านรกของเด็กไป
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิน หก เดือนนี่อาจจะเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนดได้
ค่ะ
อืม
น้ำหนักตัวอะไรหลาย ๆ อย่างก็ต้องระวัง
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้คุณหมอคะวิธีการสังเกตตัวเองล่ะคะว่า
ค่ะ
เราจะต้องสังเกตยังไง ถ้าเกิดมีอาการผิดปกติ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่า เฮ้ย เป็นหวัดธรรมดาหรือเปล่า
อืม
หรือว่าแค่คัดจมูกปกติหรือไม่อันเนี้ยเราจะสังเกตยังไงอะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็อันดับแรกก็คือเราต้องติดตามสถานการณ์ก่อนเนาะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยช่วงนี้มันประมาณเท่าไหร่ คือถ้ามันสูงสูงในที่เนี้ย
ค่ะ
คือถ้าปกติเราก็จะดูการรายงานเนี่ยเป็นค่า เอ คิว ไอ นะคะ หรือว่า Air Quality Index นะคะ
อืม ค่ะ
คือถ้าในคนที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคปอดโรคหัวใจเนาะ ถ้าเกิด เอ คิว ไอ มันเกิน ห้าสิบ เนี่ย คือมันอาจจะกระตุ้นให้เขามีอาการได้มากกว่าคนทั่วไปเนาะ ซึ่งอาการเนี่ยก็อาจจะมาในรูปแบบของภูมิแพ้กำเริบ
อืม
หรือว่าทางเดินหายใจส่วนบนอักเสบ
อืม
นั่นก็คืออาจจะมีน้ำมูก คัดจมูก
อืม
จามเนาะ แสบคอ แสบตาได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่มีโรคทางเดินหายใจส่วนล่าง เช่นหอบหืด ถุงลมโป่งพองอยู่เดิมเนี่ย ก็อาจจะทำให้มีอาการไอมากขึ้น
ค่ะ
เสมหะมากขึ้น หายใจเหนื่อยมากขึ้นค่ะ
อืม
อืม
คุณหมอคะทีนี้อยากให้คุณหมอได้แนะนำวิธีป้องกันฝุ่น PM สองจุดห้า ค่ะอย่างเช่นการสวมหน้ากากอนามัยเนี่ยเราจะต้องเลือกชนิดของหน้ากากด้วยไหมเพื่อให้ป้องกันฝุ่น
ค่ะ อืม
พี เอ็มสองจุดห้า
ค่ะ
ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะ คือถ้าเราไม่สามารถที่จะอยู่ในบ้านได้เนาะ จำเป็นต้องออกนอกบ้านนะคะ เราก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันก็คือหน้ากากอนามัย
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
หน้ากากอนามัยที่จะกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เนี่ย เราเนี่ยจะต้องดูตัวบอกประสิทธิภาพการกรองนะคะ ที่ที่
ค่ะ
อืม
กล่องเวลาที่เราซื้อมาเนาะ ว่าคือค่าที่เราจะต้องดูเนี่ยมันเรียกว่า พี เอฟ อี หรือว่า Particle Filtration Efficacy ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความสามารถในการกรองอนุภาคที่มันตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอนขึ้นไป ซึ่งมันก็รวม พี เอ็มสองจุดห้า
อืม
ด้วยนะคะ อันนี้ประสิทธิภาพ
ค่ะ
อืม
ควรจะมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รูปแบบของหน้ากากที่กรองได้เนี่ย
ค่ะ
คือหน้ากากที่แนะนำเนี่ยให้เป็นหน้ากากที่ใส่แล้วมันสามารถแนบแล้วก็ฟิตกับหน้าได้ดี เช่นเป็นพวก ทรี ดี Face Mask นะคะ พวก
อืม
อืม
Surgical Mask ที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยคือที่กล่องเนี่ยเขาอาจจะเขียนว่ามันมี พี เอฟ อี ที่เกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือความสามารถการกรองของ Surgical Mask เนี่ยมันสามารถกรองได้แหละ แต่เวลาที่เราใส่บนหน้ามันมักจะไม่ฟิตกับหน้าเรา
อืม
แล้วก็
อืม
อืม
จะสังเกตว่ามันมักจะมีรูตรงบริเวณข้างจมูกหรือว่าข้างแก้มที่ทำให้ฝุ่นละอองมันยังเข้าไปได้อยู่ดี
อื
อืม
ดังนั้นคือถ้าให้แนะนำก็คือต้องเลือกอันที่มี
ม
พี เอฟ อี นะคะ หรือว่า Particle Filtration Efficacy เนี่ยเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นแบบที่ใส่แล้วฟิตกับหน้าดีค่ะ
อื
อืม หรืออันที่เรารู้สึกว่าสวมใส่แล้วมันไม่มีช่องว่างที่จะเข้าไป
ม
ไม่ว่าจะเป็นทางช่อง
อ่าใช่ค่ะ
ค่ะ
จมูกที่คุณหมอบอก หรือว่าทางช่องร่อง
อืมช่องร่อง
ใช่ค่ะ
แก้ม
แก้ม
อืมอันนี้
อืม
ใช่ค่ะ
คือในในส่วนของการสวมหน้ากากอนามัย ทีนี้ถ้า ถ้าเป็นเรื่องของการป้องกันที่ใช้เครื่องฟอกอากาศล่ะคะ
ค่ะ
อันนี้ อันนี้เป็นยังไงคะคุณหมอ?
ค่ะ ค่ะ คือถ้าเกิดเราอยู่ในบ้านนะคะเราควรจะปิดประตูปิดหน้าต่างให้มิดชิดเนาะ
อืม
แล้วก็ใช้การเปิดพัดลมให้อากาศมันหมุนเวียนนะคะ แต่ถ้าเกิดอยู่ในบ้านแล้วค่า
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยยังสูงอยู่ดี สิ่งที่เราจะเอามาช่วยก็คือ อันแรกเลยถ้าเกิดว่าไม่มีเครื่องกรองเนาะ ก็แนะนำให้เช็ดทำความสะอาดบ้านด้วยน้ำ น้ำหรือว่าเวลาเราถูเนี่ย
อืม
มันจะทำให้ฝุ่นเนี่ยค่ะ มันเหมือนตกรวมลงมาข้างล่างเนาะ ลดการฟุ้งกระจาย
ค่ะ
คล้ายๆกับเวลาฝุ่นเยอะแล้วฝนตกนะคะ มันก็จะทำให้ฝุ่นมันลดลง
อืม
ทีนี้อันที่สองก็คือถ้าเราสามารถซื้อเครื่องกรองได้นะคะ การเลือกเครื่องกรองเนี่ยหลักๆก็คืออันที่หนึ่งก็คือต้องเลือกอันที่มีมาตรฐานมอก
ค่ะ
อันที่สองก็คือเราต้องดูค่าการกรองของเขาเนาะว่าเอ่อเขาสามารถกรองเนี่ยอัตราการกรองเนี่ยมันเร็วไหมคือยิ่งอัตราการกรองได้มากเนี่ยคือราคามันก็จะแพงขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
อืมใช่
อันนี้ก็คือแล้วแต่งบของแต่ละคน อันที่สามก็คือแนะนำว่าต้องมีการใช้ตัวกรองแบบ HEPA filter ซึ่งอันนี้มันจะกรองได้ทั้งเชื้อโรคแล้วก็ฝุ่นละออง
อืม
แล้วก็อันสุดท้ายสำคัญก็คือเวลาจะเลือกเนี่ยมันต้องขนาดเหมาะสมกับขนาดห้อง
อ
คือเขาจะเขียนืไว้เลยว่าแต่ละเครื่องว่าเครื่องขนาดนี้ใช้กับห้องกี่ตารางเมตร
ม
ซึ่งเราก็ต้องคำนวณให้เหมาะสมว่าเออเราจะไว้ในห้องนอน ห้องรับแขกซึ่งขนาดมันเท่าไหร่ค่ะ
อืม อารมณ์เหมือนเราเลือกขนาดแอร์
ใช่ค่ะ
ให้เหมาะสมกับขนาดห้องที่เราอยู่
อ่าใช่ ใช่ ค่ะ
อืม ทีนี้
อืม
ใช่
หากเป็นคนที่จำเป็นต้อง
อืม
ออกไปข้างนอก อย่างเช่น กลุ่มที่ชอบออกกำลังกาย อย่างงี้คะคุณหมอ จะต้องดูแลป้องกันตัวเองยังไงระหว่างการออกกำลังกาย
ค่ะ
แน่นอนว่าการสูดลมหายใจเข้าลึก ๆ เนี่ยมันต้องมีแน่นอน อย่างเงี้ย ต ต้องทำยังไงคะ?
คืออ่าถ้าเกิดว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะนะคะ เช่น เอ คิว ไอ เกิน หนึ่งร้อย เนี่ย ถ้าคนที่ไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลยเนี่ย
อืม
ถ้า เอ คิว ไอ เกิน หนึ่งร้อย เนี่ย คือเขาไม่แนะนำให้ออกกำลังกายในที่กลางแจ้งเนาะ
อ้อ
ไม่ควร
เพราะว่าการที่เราออกกำลังกายไปด้วย แล้วก็ใส่หน้ากากไปด้วย มันจะทำให้การหายใจเนี่ยลำบากขึ้นนะคะซึ่งอาจจะมีผลต่อ
อืม
เอ่อ ทำให้เกิดอาการแบบหน้ามืดเวียนศีรษะได้เนาะ คือแนะนำให้ให้งดออกกำลังกายกลางแจ้ง
อืม
ถ้าเกิดว่า เอ คิว ไอ มันเยอะเกิน หนึ่งร้อย เนาะ แต่ถ้าคนที่แบบมีโรคประจำตัวอยู่ด้วยเนี่ย เอ คิว ไอ เกิน ห้าสิบ เนี่ยก็ไม่ควรจะออกกำลังกายกลางแจ้งแล้วค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกายมันทำให้มีการหายใจที่เร็วมากขึ้นเนาะ
อืม
แล้วก็รับฝุ่นได้มากขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายนอกบ้านเนาะ
อืม
แล้วก็เกิดเป็นช่วงที่มีฝุ่นเนาะ แล้วก็
อืม
มีอาการเนาะ เช่น มีอาการหน้ามืด แสบจมูกเนาะ หรือว่าหายใจเหนื่อยรู้สึกแน่นหน้าอกเฉียบพลันนะคะ อันนี้ก็คือควรรีบไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ อืม
อืม แล้วถ้าเกิดว่าจำเป็น อย่างเช่น ต้องทำงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหลีกเลี่ยงในการอยู่กลางแจ้งไม่ได้เลย อยากให้คุณหมอแนะนำวิธีการปฏิบัติตัวระหว่างการทำงานกลางแจ้ง แล้วต้องเจอกับฝุ่น
จะต้องอยู่ในระยะเวลานาน ๆ
อืม
อ๋อค่ะ คือถ้าใครที่แบบจำเป็นต้องทำงานนอกสถานที่เนาะ แล้วก็อยู่กลางแจ้งเนาะ
อืม
เอ่อ อันที่ต้องมีเลยก็คือหน้ากากอนามัยเนาะ หน้ากากอนามัยที่อย่างที่หมอบอกก็คือต้องเป็นแบบที่กัน พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะคะ แล้วคือถ้าเกิดเราอยู่ยาวทั้งวันเนาะ ทั้งเช้าและทั้งบ่ายเนี่ย คือระหว่างวันเนี่ยก็คือควรจะมีการเปลี่ยนนะคะ เพราะบางครั้งฝุ่นมันเยอะมากๆเนาะ คือฝุ่นก็จะเกาะตรงบริเวณหน้ากากด้านนอกได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือพอเราเลิกงานแล้วเรากลับเข้าบ้านแล้วเนี่ย
อืม
เราจะต้องรีบอาบน้ำสระผมนะคะ ล้างทำความสะอาด เพราะว่าฝุ่นเนี่ยคือมันเละมากๆ
อืม
มันจะเกาะได้ทั้งเส้นผมเสื้อผ้าแล้วก็ผิวหนังโดยที่เรามองไม่เห็นค่ะ
ค่ะ อืม
อืม ทีนี้พอด้วยความที่ตอนเนี้ยสถานการณ์มันเป็นแบบนี้เนาะ อาอาจจะกำหนดไม่ได้ว่าวันไหนฝุ่นจะมากหรือน้อยหรือจะยังไง
ค่ะ อืม
ค่ะ
การดูแลสุขภาพของตนเองเนี่ย คุณหมอมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ เพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยจากฝุ่น PM สองจุดห้า ค่ะ
ค่ะ ก็อันแรกอันดับแรกนะคะ คือค่าฝุ่นมันเปลี่ยนแปลงรายวันเนาะ คือถ้าเกิด เอ่อ อันที่ดีเนี่ยก็คือควรจะมีตัวที่ติดตามเนาะว่าค่า พี เอ็ม แต่ละวันหรือแต่ละช่วงเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนนะคะ
อืม
ส่วนอันที่สองก็คือ เอ่อ ก็เตรียมอุปกรณ์ป้องกันเนาะ พวกหน้ากากอนามัยเวลาที่จะออกจากบ้านนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
อันที่สามคือในกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวเนาะ ไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้หอบหืดถุงลมอุดกั้นนะคะ คือควรจะมียาที่ใช้ตอนฉุกเฉินเนี่ยเตรียมไว้ ยิ่งถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องเดินทางหรือออกจากบ้านก็คือควรจะต้องพกยาเนี่ยออกไปด้วยค่ะ
ค่ะ สุดท้ายค่ะคุณหมอขา มีคำถามจากทางบ้านค่ะ สอบถามเข้ามาว่า
ค่ะ
ระหว่างฝุ่น PM สองจุดห้า กับควันบุหรี่ อันไหนอันตรายมากกว่ากันคะ?
อืมค่ะ จะบอกเลยว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมีความอันตรายเนี่ยใกล้เคียงกับบุหรี่เลย เพราะว่า
โอ
พี เอ็มสองจุดห้า
้
เนี่ยจัดเป็นสารก่อมะเร็งด้วยเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่า
อืม
อืม
มันมีการเข้าสู่ร่างกายเนาะทั้งในปอดแล้วก็เข้าสู่กระแสเลือด ซึ่งมันก่อให้เกิดการอักเสบทั้งทางเดินหายใจแล้วก็ทั้งหลายระบบในร่างกาย ดังนั้นการที่เรารับ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เข้มข้นเป็นเวลานานเนาะหรือว่าเป็นช่วงเวลาสั้นๆเหมือนกันเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มโอกาสการเกิดมะเร็งได้ ดังนั้นการอยู่ท่ามกลาง
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะๆเนี่ยมันก็ไม่ต่างกับเราสูดดมควันบุหรี่ของคนใกล้ตัวหรือว่าเราสูบบุหรี่ได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ
อื
อืม ก็มีข่าวให้เห็นอยู่ตามซองบุหรี่อะไรก็มีอยู่นะมะเร็งปอดที่เกิดจากการสูบก็ดีหรือว่าสูดควันบุหรี่เข้าไปนานๆก็อาจจะเป็นสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งได้สุดท้ายค่ะสุดท้ายจริงๆแล้วคุณหมออยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนบ้างคะ
ม ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะก็ในช่วงนี้นะคะที่ พี เอ็ม สองจุดห้า ดูเยอะขึ้นนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยติดตามค่าฝุ่นในแต่ละวันนะคะ แล้วก็อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ตอนนี้คือนอกจากหน้ากากอนามัยเนี่ยจะป้องกันเชื้อไวรัสได้แล้วเนี่ยมันยังช่วยป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า คือสิ่งที่เรามองไม่เห็นได้อีกด้วยค่ะ แล้วก็
อืม
อยากให้ทุกคนสังเกตอาการของคนในครอบครัวนะคะ ถ้าเกิดช่วงไหนดูมีฝุ่นเยอะ แล้วก็คนในครอบครัวเรามีอาการกำเริบเนาะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมูกคัดจมูกไอจาม หรือหายใจเหนื่อยนะคะ ถ้าเกิดใช้ยาบรรเทาอาการไม่ดีขึ้นแล้วก็ให้รีบพามาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอค่ะที่มาให้ความรู้แล้วก็
อืม ค่ะ
ค่ะ
การแนะนำป้องกันตนเองจากฝุ่น
ค่ะ
พีเอ็ม
ค่ะ
สองจุดห้า ในตอนนี้นะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ